วันนี้ กินส้มตำไหม กินส้มตำไหม
แหมวันนี้อยู่ส้มตำไหมครู สวัสดีจ้าแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะวันนี้เราจะมาตำปูม้าปลาร้านะคะแม่โขลก อ่ากระเทียมไปแล้วนะคะนี่ก็ใส่พริกค่ะยุ้มลงไปค่ะตามสไตล์แม่มุ้ยนะคะโขลกพริกแห้งนะคะ ที่กรอบของแม่มุ้ยนะคะกรอบมากเลยพริกแห้งแม่มุ้ยจะเห็นไหมคะตอนนี้แม่มุ้ยมีเคล็ดลับมากๆนะคะก่อนที่จะเอา มาตำเอาไปเข้าเว็บแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่เห็นไหมคะ พริกก็จะหอมระชวยแบบนี้นะคะวันนี้เรามากับสูตรเต็มเลยนะคะมีของครบมากวันนี้นะคะแม่จะใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ มะเขือเทศนะคะ เวลาแม่มุ้ยตำแม่มุ้ยจะเน้นมะเขือเทศเยอะมากนะคะเพราะว่า มันจะทำให้หวานเอ้ยมันจะทำให้หวานนะคะแล้วก็ อร่อย แล้วก็มะเขือค่ะ ใส่ลงไปเลยนี่ตำปูม้าเนาะ อ่าอย่างนี้แล้วก็มะนาวอยากจะอวด ลูกใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าแม่จะใส่ไปไม่ไม่ให้เยอะมากนะคะเพราะว่าวันนี้จะใส่น้ำมะขามเปียกด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าไม่เปรี้ยวเราก็มาบีบเอาตอนท้ายได้ จะหั่นแต่ผิวใส่ไปก่อน อืม ให้มันติดความหอมโอ้ยมีดก็ไม่คมวันนี้ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่น้ำปลาร้านะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนี่เลยนะคะทัพพีของแม่ นี่ ทีนี้เรามีน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกด้วย นี่ค่ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็วันนี้แม่มุ้ยใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บใส่ไปประมาณนี้ค่ะ ก้อนน้อยๆ แล้วก็ แม่จะปรุงรสทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวของเรานะคะ นี่นี่ก็โขลกน้ำเลย สูตรมันไม่ตายตัวค่ะเวลามุ้ยทำอ่ะ มุ้ยก็จะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยตามสไตล์ที่มุ้ยอยากกินค่ะน้ำปลา แม่ก็เชฟค่ะ นี่นะคะ อืม เราก็จะมาชิมน้ำ อร่อยมาก ใส่ปูม้า มะละกอ ใส่มะละกอเยอะนะคะ ห่างจากในออฟฟิศ น่ากินมากค่ะ เดี๋ยวบ้ายสักคำหน่อยนะคะ นี่ค่ะเรามาตักใส่จานกันเลย อืม มันเหมาะกับการกินวันเสาร์ <laughs> มากๆ เป็นยังไงบ้างคะ ทีนี้เราก็โปะปูลงไปค่ะ อืม อย่าให้มันเหลือ ไปกันเลยอืม